รถยนต์ไฟฟ้า เจ็ด ที่นั่งคันแรกของไทยมาแล้วครับ และไม่ใช่แบรนด์จีนด้วย แล้ววิ่งโคตรไกลอ่ะ ล่าสุดนะครับ Volvo ประเทศไทยเตรียมเปิดตัวเจ้าตัว Volvo อี เอ็กซ์ เก้าสิบ เป็นรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดใหญ่ด้วย ภายในปี สองพันยี่สิบสาม นี้แหละครับ เป็น SUV เบาะ สาม แถว เจ็ด ที่นั่ง ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าล้วน มอเตอร์คู่ด้านหน้าและด้านหลังด้วยนะครับ พละกำลังมากถึง ห้าร้อยสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด เก้าร้อยสิบ นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวครับ และแบตเตอรี่ใหญ่ถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กิโลวัตต์อาว เลยทำให้วิ่งได้ไกลถึง หกร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ และมาตรฐานเป็น ดับเบิลยู แอล ที พี ด้วยนะครับ ถ้ามาแปลงเป็น เอ็น อี ดี ซี นี่ จะได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ กว่าเลย อย่างโหด และเจ้าตัว อี เอ็กซ์ เก้าสิบ มีการเปิดตัวครั้งแรกของโลกนะครับ ที่สวีเดน เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา หรือว่าปลายปีที่ผ่านมานั่นเองครับ ถือว่าประเทศไทยเราได้มาเร็วมากๆเลยนะครับ เพราะได้ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้แล้ว มิติตัวถังคันนี้ยาวอยู่ที่ ห้าพันสามสิบเจ็ด มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันเก้าร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดถึงพื้นคือ สองร้อยสิบสอง มิลลิเมตรครับ โอ้โห ตัวรถขนาดใหญ่มากๆ เรามาดูในด้านของขุมพลังดีกว่าครับ ขุมพลังมีด้วยกัน สอง แบบเนาะ แบบแรกก็เป็น twin motor มอเตอร์ สอง ตัว พละกำลังอยู่ที่ สี่ร้อยสาม แรงม้า แรงบิดมากถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรเลยครับ แบตเตอรี่ขนาด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กิโลวัตต์อาว คันนี้ขับ สี่ ครับ แล้วก็อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย เนาะ ใน ห้าจุดเก้า วินาที top speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งได้ไกลสุดคือ หกร้อย กิโลเมตร มาตรฐานที่เป็น ดับเบิลยู แอล ที พี ครับ และอีกรุ่นหนึ่งจะเป็น Twin Motor Performance มอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวเช่นเดียวกัน แต่พละกำลังมากถึง ห้าร้อยสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดขึ้นไปสูงมากเลยครับ คือ เก้าร้อยสิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่เช่นเดียวกันนะครับ ขนาด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กิโลวัตต์อาว ขับ สี่ เหมือนกัน อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย ภายใน สี่จุดเก้า วิ คันนี้แรงกว่าเดิม ความเร็วสูงสุดคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่าเดิมครับ และวิ่งได้ไกลสุดคือ ห้าร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร มาตรฐานที่เป็น ดับเบิลยู แอล ที พี ครับ และคันนี้รองรับการชาร์จที่เป็น Type ทู และเป็น ซี ซี เอส Combo กระแสสลับ เอ ซี รองรับได้สูงอยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ และกระแสตรงที่เป็น ดี ซี Fast Charge นะครับ รองรับสูงสุดคือ สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์เลยครับ โคตรแรง อันนี้คือเท่ากับ Tesla เลยนะ ของจริงมากนะครับ รถเจ็ดที่นั่งผมคิดว่าแบบในจีนน่าจะได้มาก่อนสินะ แต่ตอนนี้รถหรูจะมาก่อนจีนซะแล้วครับ ดีไซน์ก็ล้ำหน้ามากๆ ทั้งไฟหน้าและก็ไฟท้าย นอกจากนี้ก็ยังมีการชาร์จโคตรเร็วที่มันเท่ากับ Tesla เลยครับ ก็คือ สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์นั่นเอง ชอบตรงฝากระโปรงหน้านะครับ เพราะใส่ของได้เหมือน Tesla เลย ทำให้พื้นที่เก็บของเราเยอะมากขึ้น ภายในเรียบหรูนะครับ จอขนาดใหญ่ใหญ่มากๆ จอกลางนี่เต็มด้านหน้าเลยครับ จอตรงคนขับนี่เล็กแต่ยาว ทำให้ดูมินิมอลไปเลยนะ เอาละครับ วันนี้น่าจะมีข่าวสารเกี่ยวกับรถไฟฟ้าที่จะเข้าไทยในปีนี้ของ Volvo เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ